ตอนนี้ผมอยู่บ้านหนองกินเพล หมู่ 8 ตำบลหนองกินเพล อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี นำพาทุกท่านมาเบิ่งเรือสิงห์อุบล น้องนิว
ครับ
เว้าเรือลำนี้ให้ฟังแหน่ มันเป็นจั่งใด เฮาไปแข่งไสแหน่ ฝีมือ ฝีไม้ลายมือเฮาได้ถ้วยได้หยังมาบ่ เรือลำนี้
ลำนี้ผมมาทันปีว่าหั่นนี่ครับ
มาทันปีว่าหั่น
แต่ว่าบ่ทันได้พาย
<laughs> มาอยู่แต่บ่ทันได้พาย บ่ทันได้พายนำเพิ่นอยู่
แม่นครับ
สิงห์อุบลนี่เฮายังบ่ทันได้พาย แต่ว่าปีว่าหั่นเพิ่นลงสนามอยู่
แม่นครับ
สนามเมืองอุบล
ครับ
ท่าเมืองอุบล นครอุบล
ครับ
เพิ่นเป็นจั่งใดผลงานเพิ่น
ได้ที่ 3 ครับ
ได้ที่ 3 อ๋อ 30 ฝีพายได้ที่ 3 สนามบ้านเฮานี่ได้ลงบ่ สนามอยู่บ้าน
บ่ได้ลง
บ่ได้ลงเนาะ เพิ่นเอาอีกลำหนึ่งลง
เอาคำเพลินลง
เพิ่นเอาคำเพลินลง แต่ว่าเรือลำนี้พี่น้องครับ ผมมาเบิ่งอยู่นี่ ผมเห็นหลายรอบเลยเด้ เรือลำนี้ครับ ผมมาเบิ่งหลายรอบแล้ว หลายเที่ยวแล้ว บัดนี้ก็ ผมนั่นเห็นเพิ่นห่อเรือไว้ เพิ่นบ่ได้เปิดเบิ่งนะ นี่เพราะว่าบ่กล้าเปิดเขาเบิ่งของเพิ่น แต่ว่าเรือลำนี้พี่น้องครับ ย่างมาเบิ่งใกล้ๆ เรือลำนี้งามเลยครับ บ่แม่นว่าเรือธรรมดาเด้ เรือลำนี้เป็นเรือที่งาม เพิ่นผู้ใดเฮ็ดเสาให้
ช่างแอร์เนี่ยครับ
ช่างแอร์แม่นบ่ เออ นี่ครับ เรือลำนี้ย่างมาเบิ่งเรือลำนี้นำกันครับ เรือลำนี้นี่ผม ปีที่แล้วนี่ผมก็มานี่แหละ มาเบิ่งเพิ่นแข่งเรือแล้วครับ ผมมาถ่ายคลิปวิดีโอไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว ผมบ่ได้เปิด ผมบ่ได้เบิ่งเรือลำนี้ แต่ว่าเรือลำนี้ เบิ่งสภาพเรือลำนี้ยังใหม่ยังกิ๊กอยู่นะครับนี่ ยังสภาพเรือนี่ยังสวยงาม หมายถึงว่านี่การลงทำการแข่งขันนี่ เรือลำนี้บ่จำเป็นต้องไปซ่อมหยังอีกแล้ว ลงทำการแข่งขันได้เลย
ครับ
บ่ต้องไปปรับปรุง บ่ต้องไปหยังแล้ว ลงแข่งได้เลย
ครับ
ปีนี้มีโอกาสได้ลงบ่
มีครับ
มีโอกาสได้ลงอยู่เนาะ นี่ พี่น้องครับ มาเบิ่ง ย่างมาเบิ่งจากหัวจดท้ายเรือลำนี้ครับ เป็นเรือที่ผมว่าเมืองอุบลเรือลำนี้ก็บ่ได้ขี้ร้ายขี้เหร่นะครับ เป็นเรือที่งามอีกลำหนึ่ง น้องนิว ไอ้คันได้พายเรือลำนี้สิมั่นใจส่ำใดนิว มั่นใจบ่นี่ เรือลำนี้นี่ <laughs> เฮาซ้อมเรือแล้วยังนะ ตอนนี้เฮาซ้อมเรือแล้วยัง
ซ้อมแล้วครับ
ซ้อมแล้วเหรอแม่นบ่
ครับ
ซ้อมได้จักเดือนแล้ว ซ้อมได้จักมื้อแล้ว
3-4 เดือน
สามแล้ว 3-4 เดือนแล้ว แต่ว่าตอนนี้นี่หนองกินเพลเฮาก็สิเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันเรือยาววันที่ 13 14 แม่นบ่
ครับ
13 14 กันยา ปี 68 นี่เป็นถ้วยพระราชทาน เฮา เพิ่นใช้สนามไส สนามนี่บ่
ยังบ่แน่ใจ บ่นี่ก็หม่องเก่านะมั้งครับ
หม่องเก่า ทางเก่าที่เฮาแข่งปีที่แล้ว
ครับ
อ๋อ แต่เพิ่นมีเรือ 30 มีเรือ 40 แล้วก็ 55
ครับ
มีโอกาสได้ลงบ่เรือลำนี้
ต้องท่ามือก่อนครับ เพื่อได้ลงเรือ
<laughs> บางเทื่อนี่ฝีพายเฮามันใช่ชุดเดียวกัน
ครับ
ชุด 30 แน่ 40 แน่ 55 แน่ มันสับบ่ไหว
แม่น
มันอาจจะลงบ่ไหว มันก็ต้องรอเบิ่งว่ามันสิมีโอกาสได้ลงบ่เนาะ
ครับ
ต้องรอเบิ่งนะครับ แต่ว่าเรือลำนี้พี่น้องครับ ย่างมาเบิ่งข้างหลังเรือลำนี้ ผมกับบ่มัน ผมเห็นเรือน้อยนี่นะ เรือ 30 เรือ 40 เพิ่นเก็บเรือ เพิ่นเอาแต่นี่ ไม้ลำเดียว <laughs> ท้ายหัวนี่เพิ่นเอาลำเดียว เพิ่นบ่เฮ็ดคือเรือใหญ่นะ ผมก็สงสัยอยู่ เอ้ย บ่ย้านมันตกบ่นี่ หรือเป็นหยัง เป็นสไตล์เพิ่นบ่นิว
เพิ่นเนี่ย
จากผู้จัดการเพิ่นนี่ ผมเห็นซ้ำนี่ผมว่าห่วย คือบ่ย้านเรือตก แต่ว่าทางในเพิ่นก็อันนี้ดอกว่า แต่หัวมันนี่นะ ย้านมันค่อน นี่ครับ บรรยากาศการแข่งขันเรือนะครับ การซ้อมเรือของเรือของสิงห์อุบล เป็นเรือ 33 ของสิงห์อุบลนะครับ นำพาทุกท่านมาเบิ่งบรรยากาศและความสวยงามของบ้านหมู่ 8 หมู่ 8 เนาะ
หมู่ 8
หมู่ 8 บ้านหนองกินเพลหมู่ 8 นะครับ ปีนี้พี่น้องอาจจะมีโอกาสได้เห็นเรือสิงห์อุบลลงทำการแข่งขัน รวมไปถึงเรือลำนั้น 12 เนาะ ตอนนั้นเนาะ
12
ชื่อหยังเรือลำนี้ สิงห์อุบลคือกันเนาะ หรือบ่ทันได้ตั้งชื่อ
เจ้าของเพิ่นตั้งนะครับ จักชื่อหยัง
ตั้งบ่ได้ จำชื่อบ่ได้นะครับ สิได้เห็นเรือสองลำนี้ลงทำการแข่งขันแน่นอนนะครับ ฝากติดตามเบิ่ง นิว ในฐานะที่เฮาเป็นฝีพายนี่ เฮาอยากฝากหยังแหน่ ฝากสาวๆ เชียร์วะ <laughs> ได้ข่าวว่าไปแข่งนี่ไปฮอดศรีสะเกษ
แม่นครับ
ไปแข่งไสแหน่ศรีสะเกษ สนามไหนแหน่
มันเกือบเบิดทุกสนามอยู่ครับ
ไปเกือบหมดทุกสนาม ครับ อ๋อ แสดงว่าเฮานี่ก็เป็นตัวจวดตัวหนึ่งแหละ ในการซ้อมเรือ อ่ะ ฝากน้องนิวนำครับ แต่ว่าเว้าอาจจะบ่เก่งปานใด แต่ว่าฝีไม้ลายมือบ่ธรรมดา ผู้สาวก็หลายอยู่
บ่หลายครับ
<laughs> เอา ฝากทุกท่านไว้นำนะครับ นี่คือเรือจากทางทีมงานบ้านหนองกินเพล ตำบลหนองกินเพล วารินชำราบ อุบลครับ ครับ